พี่ว่าอายุ28 29ประมาณนั้น
มัวมั้งตัวเองหรือเปล่าตัวเองหรือเปล่าตัวเองหรือเปล่า
นะ ใช่ผม35
โอ้ย
อ่า
โอ้ สวัสดีครับลุง
โหลุงเลยเหรอ
สวัสดีครับลุง สวัสดีครับพี่สวัสดีครับลุง
โอ้ย โอ้โห
เบอร์ซีบอกว่ายังไม่ได้แบบยังไม่ได้เปลี่ยน skin เลยมาแล้วแหละ
เติมอัพมาหมดกี่บาทเติมเมื่อเติม
เติมทีละ2,000 2,000นะพี่
ตอนนี้
ไม่แน่ใจอะ
ที่มันเอาที่อะไรวะไอ้มันเอามาแรกๆเติม500ได้
โอ้
สอง
ใช่ใช่
เออเจ็ดห้า ที่มันเอามา ไม่ใช่5,000เองเหรอปืนอ่ะโอ้ย เอาตอนแรกมีคิดว่าแบบ
มันจะมีแบบว่าอันนี้พี่มันจะมี
ไอ้ตอนที่กูมีตังค์มันน่าจะ
เจ็บแล้วเจ็บแล้วเข้าเลยเข้าเลยอยู่หลังถังอ่ะ
ที่ ไหนที่ไหน
ว่าเออกูไม่เจอกระบอก
ทุกผมได้นะคนหนึ่ง ถ้ามีน้ำใจอ่ะ
ตู้แบนใหม่เนี่ย
มีน้ำใจปะ
มีอยู่มีอยู่
แบบนี้มันมีเวลแปด
ใจปะ
มีอยู่จ้ามีอยู่จ้า
ไอ้เหี้ยมันยิงกูใหม่เหี้ยชุบได้
โอ้เข้ามาดิเข้ามาดินุ่มไอ้นุ่มเอ้ย
นี่เหี้ยแต่งตึงอ่ะ
ที่ตอนแรกมันจะมีแบบว่าให้ซื้อข้างในขั้นแล้วก็อัพอัพไปอันนั้นมันแพงแล้วก็มามีกองทุนทีหลัง
แต่ถ้าคุณรวมดีแล้ว
ไอ้วอหนึ่ง
ไม่มีแล้วไม่มีตังค์เลย
คุณ
Need equipment. Help me! Resources here. Need equipment. Thanks. I need glue wall.
Help me!
First blood.
Thanks. Thanks. I need glue wall.
Double kill.
I need glue wall.
ลืมไปว่าไม่มีไอโอไฟเหี้ยวะดอข้าวเลยมันเจ็บแล้วไอ้เหี้ยตัวนั้นอ่ะ
Resources here.
เออไอ้เหี้ยไม่ดื้อกูตึงจังวะพี่ขอลูกซองควงได้ปะ
Need equipment.
ขอลูกซองควงได้ปะ
Thanks.
ขอบคุณครับพี่สายอุ้ยใจดี
อะไรนะ
ให้มันธนาคารเรามันค้นหาชื่อไม่เจอเลยไปแจ้งเขาก็รู้ว่า
Need equipment.
เออ
เงินใครเจ้าของบัญชีอะ
ว่าไงคะ
มีหลักฐานอย่างนี้ไงมันเลยไม่
ว่าไงครับ
พี่ดูมีอะไรครบหมดเลย
ค่อยใช้บัญชี
ว่าไงครับ
ถ้าไม่ได้ว่าอะไร
เจอตึงจัง
ไหม
ครับ
นี่ไงมันทำให้ผมได้เลย
ใช่พี่ก็ถึงกับตุ้มบุญเติมไง
เออใช่ ใช่พี่
Thanks.
Double kill.
กี่โมงวะ
นี่ก็
เออมันก็ขอ
คนนี้
ได้กว่า
ใช่มันใช่แล้วต้อง
อะ
ฮะ
เออเฮียเกินนี่แบบ
อะไรอ่ะ
ไม่คุยกับเพื่อนเพื่อนทักหาเมื่อกี้
อุ้ยเชี่ยแรงแดงห้าดาวอุ้ยชิบหายหรือว่าจะไอ้นี่ดีฟ้า
ไม่ผมไม่แรงอ่ะเอามาดิ
จริงอะ
ผม ไม่ผมทำแล้วอะไม่อยากขึ้น master
โอ้โห
ดูคู่แฟน
อีกคนนึงเล่นไหมอะอีกคนนึงเล่นไหม
โน้ตนั่นหมาดูนะ
น่าจะเล่นแหละเนาะ
เดี๋ยวของหวานนี่ต้องตัวพี่ตัวต้องไปบอก
ไป
ผมแล้วให้โอ้โหแบบ ดอกเนี่ยดอกไม้อะละบาท300ไปดอก
จะเจอคนตึงไหมเนี่ย
มันไปแลกได้เยอะวะ
เนี่ยอันละบาท
ไม่อยาก หา master อะดู
ก็ส่งหอยบอมเนี่ยเขียนแล้ว
Oh no.
ถ้า
This place again.
ห้าดาวเท่ไง
แต่เข้ามา
อะไร
ไอ้นั่นดีกว่ามันบอกว่าตอนแรกมันไม่มีอะไรเลยไอ้เหี้ยดำๆอ่ะที่เอา
ได้เดือนหนึ่งแตกแน่นอน
แต่แรก
ของเตียง
ยังไม่รู้จักชื่อเลย
ชื่อชื่อตองชื่อตอง
ได้มี
ชื่ออะไรวะตอง
ชื่อตองชื่อตองไง
ชื่อตองชื่อตอง
ใช่
ใช่ไหมถูกแล้วไหม
ใช่ใช่
ตอง
ฮะ
ตองอายุเท่าไหร่อะ
ไม่ถ่าย
ไอ้เหี้ยกูบอกว่า23ถูกปะ
ตลกตลก
อ๋อไม่ได้เร็วเอี้ยอ่ะ10ตั้งไว้ก่อน18อ่ะ
เออใช่ใช่18
เชี่ยแม่งถ้าผมเลยอะ
เท่ากันเลยเหรอ
ใช่ผมว่า18
รถ
แล้วบอกว่า23
อ่ะเดือน6นี้เข้า19
น่าจะไม่ใช่แบบ
จริงอะ
ใช่ donate ดี
โดนรีพอร์ตหรอก
แล้วแต่ได้หมด
กูว่าน่าจะลบดาวที่ว่าตัวมัน
ในใจในใจต้องได้ปะ
แค่มันนานมันหลายรอบ่
นี
มีไม่มีมึงมีเยอะแล้วไม่เอา
จัดเลย ตอนนี้ มันยืนไม่รู้
มีเมียแล้ว
โอ้
ไม่เล่นอ่ะได้อยู่
อ้าวมีเมียแล้วเหรอ
เธออะมีผัวแล้ว
อืมไม่มีเราไม่มีผัว
โกหกไม่นะ
เธอมีเมียแล้วอันนี้
ผมไม่มีใครไม่มีใครเอาเลยเชื่อไม่ได้ต่อไงเขา
โอ้ยอย่าร้องอย่าร้องอย่าร้องดิ
เราชื่อมันไม่น่าแบบกูโดนโพรีพอร์ตเลยชื่อ
เบอร์หนึ่งกับเบอร์สี่เนี่ยยังโสดอยู่
กูตั้งชื่อไว้ ไม่น่าโดน report น่ามาเก็บหรือว่ามา
โอเคกูต้องพูดแล้วล่ะอย่างนี้นี่
แย่ดิเพื่อน
ไม่รู้ว่าเหมือนแบบว่าจับดาว
พี่ชายแย่
ก็รู้กลับไป
ชายพี่ชายนะ
แล้วก็กดพร้อมมัน
เปิดใหม่ดีกว่า
แล้วมันชนะรัวๆเลย
โอ้ยเกินพี่ชาย
เฮ้ยเชี่ยคนเยอะจัดเลย
ชนะรัวๆปุ๊บแล้วมันแบบมันโดนแบน
ถอยมาก่อนแหละถอยมา
ปิดใหม่มาเลยเลย
บางทีมันโดนรายงานอ่ะมันแบบ
แล้ว
ถอยมา
ต้องลงเจนี่ตียกดาวเลย มันเลยแบบนี่ไงมันเนี่ยเพื่อแบบทำแพ้มันมี
อืม
เออแล้วพอเราไปได้เรา
ดูประวัติไม่ได้
ถอยก่อน
ไม่
ใช่มันจะดูประวัติไม่ได้
ฮะ
ไม่ได้มันดูได้พวกพี่ว่า GM มันน่าดูได้
อ๋อ อ๋อมัน
ไม่ใช่ไงไอ้ที่ว่า
พอเราแบบเราเล่นเรื่อยๆเราชนะเรื่อยๆวันนั้นเดี๋ยวมันก็จะแพ้เรื่อย
ไอ้แบบเราดูว่าไม่ได้ถ้ามันปิดอ่ะแต่ถ้ามันเปิดอ่ะเราดูได้ใช่ปะล่ะ
ปืนแดงอ่ะ
แต่ ไอ้โชคดาวมันจะเปิดให้ทุกคน
อะไรนะ
ปืน
เห็นว่าแบบมันเป็น
ฮะ
ปืนแดง
แต่มันเล่นให้แพ้มันจะ
ปืนแดง
รู้จักปืนแดงไหม
เปิด
คืออะไรอ่ะ
อัพสามอ่ะ
อะไร
ปืนอัพสามเลยอ่ะไอ้เชี่ยมีตัว
เนี่ย เราเนี่ยสมมติเราเป็นตีเราโยก
เราเพิ่งกลับมาเล่นนั่นเนี่ย
แล้วมันชนะเราเลย
โอ้โหไม่เชื่อ
ก็เหมือนว่าโทรศัพท์เหมือน
ฮะ
ไม่เชื่อ
ต้อง
จริงๆเพิ่งเข้ามาเมื่อกี้เลยอ่ะ
กดไป เพราะว่าเป็นโทรศัพท์เรานะแล้วเหมือนแรงมันเยอะอะไรเงี้ย
ผมก็กลับมาเล่น
แรงมันเยอะ
เรา
เพิ่งเข้ามาเมื่อกี้แล้วก็กดซูมแล้วก็เจอเลย
กด ขนาดไอ้พวกที่ว่าพี่ไปดูมัน100ดาวอะกดเป็นชั่วโมงอะเชื่อดิไม่ต้องไหนมากแค่สูบพิมกดแค่ว่าเวลาเดียว
เบอร์สามเปิดไหม
100ดาวกดเป็นชั่วโมง
ฮะ
เบอร์สามเปิดไหมเบอร์สาม
ดาวนั้นเลย มันเลยมาลดไอ้นี่ไงเหมือนแบบว่าให้แบบ
ก็เปิดอยู่อ่ะ
ให้แบบแพ้
อ๋อ
โลกดาวไงมันแบบว่า
เลือดเสียง
มันมี แบบพี่มันอะ เหมือนเนี่ยเหมือนแบบพี่มีโทรศัพท์ของพี่เนี่ย10เราเล่นกันอยู่5
ได้ยินอ่ะ
คนเนี่ยเวลามันมีโทรศัพท์ตีไปแค่5 เครื่องของเรา5 เครื่องของมัน5 เครื่องแต่ว่าเราอะไม่ใช่เครื่องของพี่นะเครื่องของพี่
เพื่อนโดนเพื่อนโดน
คือ 5 เครื่องที่ว่าเราตัวกลาง
อยู่ไหน
มันก็ไม่กล้าหรอกมันก็ไป
อยู่ในเพื่อน
ๆมันก็เหมือนปั๊มดาวนะ
ได้ปั๊มดาวเลย
มาอยู่ไหนอ่ะมันไม่ตอบเลยอ่ะ
ไม่รู้ว่าเพื่อนโดนนะ
พอเล่นเยอะๆเนี่ยมันโดนแบนกันเยอะจัดพวกชอบรายงานไม่พอดูประวัติอ่ะ
อยู่ตายคนอยู่
มันเพราะว่ามันโยกปุ๊บ
อยู่ทางนี้แล้วเพื่อน
มันจะมากดให้แพ้พอแพ้ปุ๊บ
มันเล่นไม่
ประวัติไงว่ามันไม่ได้โยกดาวเพราะว่ามันมีสถิติการแพ้อะไรแบบนี้
อ๋อผมเข้าใจแล้วผมก็ว่าเออ
กูข้างบนข้างบนล้มบนบนล้มบนล้ม
ก็น่ากลัวจริง
ยิงเข้าหัวเลยวะ
ข้างบนล้มแล้วเพื่อนบนล้มแล้ว
มัน
ไอ้เหี้ยไม่
เกมเล่นไม่เหลือสูงแน่
กู หลายตัว
เหลือน้อย
แต่